สวัสดีครับพี่น้อง
น้ำสูงเพิ่น
มื้อนี้ส่องว่าตัวนกเขาใหญ่บ้านดุงครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ ส่องบ่ายๆครับจะพาไปกันไปต่อนกกับพ่อเสริมเนาะครับ บ่รู้ว่าพ่อเสริมมันจะพาไปไม้ไหนเนาะครับมื้อนี้ครับ พ่อเสริมครับสวัสดีครับ ครับพี่ ครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้พ่อเสริมเพิ่นจะพาไปทางไหนเนาะครับมื้อนี้ รอบบ่ายครับมื้อเช้านี้ก็ว่ามานไปแล้วครับ มื้อนี้ผมเอาเจ้าคำแสนออกไปครับเนาะรอบบ่ายนะครับ นะครับ เจ้าคำแสนเจ้าคำแสนครับ พ่อเสริมมันเอาตัวได้ไปแล้วพูดนี่นี่ครับนี่
เอากันสมบูรณ์
โอ้ครับเจ้าสมโพธิครับ
ยกไหม
โอ้นกไม้ป้ายแดงนี่บ่ครับ
เอาจะได้สี่ตัว
โอ้เพิ่นว่าสี่ตัวครับ ครับเป็นยังไงกับไปทานลอดลุ่นจุปลานะครับพี่น้องว่าบ่รู้ว่าพ่อเพิ่นพาไปไม้ใดครับเพิ่นว่าเพิ่นมีไม้เด็ดอยู่ซั่นครับ โอ้เสียงหลาย ครับไปรับชมอยู่ป่าเลยครับ ครับพี่น้องมาหอดไม้แล้วครับ มาไม้เก่าแล้วครับ มากับพ่อเสริมครับมันครับพ่อเสริมอยู่ของหลังพุ่นครับ <laughs> ครับไม้เก่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีเด้อ
ครับผม
เขาทุกคน
ครับคนนัก
คนรักนกเขา
คนมักนกเขาครับ ไม้เดือไม้เก่าครับมือนี้ บ่ายสามเครื่องแล้วครับ ปุ่นครับผมใส่เจ้าคำแสนไปข้างหลังปุ่นครับ ปุ่นครับ อยู่ทางนี้ครับนี่ พอเสริมใส่อยู่หมองเก่า นี่นะครับนี่ใส่หมองเก่าผมได้เมื่อเช้านี่ครับ มีนกสองกุกอยู่นี่ครับแต่ว่าท่านได้ ขันหรอกครับ เพราะว่าพึ่งใส่แล้วครับ เอาครับจีเป็นยังไงกะ รอติดตามมึงจะเข้านะครับเนาะ จีเป็นยังไงกะ จะได้กำค้าบ่มื้อนี้กะ ติดตามครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ พากันมานั่งดีเนาะครับพี่น้องเนาะ นั่งเศร้ามีแห้งอยู่เทิงเถียงหน้าครับ บอกแห้งกับไปครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ นั่งครับเสริมเรื่องเถียงหน้านะครับ มีได้พ่อไม้นี่ เป็นได้ไม้เนี่ย
เดี๋ยวจอดไม่
สุดยอดเล่นบ่ครับนกหลายคันแต่เสี้ยวๆว่ามัน
นกไหล นกไหล
ว่ามันดงนกครับ
แต่ว่ายังบ่ทันได้เข้าหากันอยู่
นก นกคันแตกเสี้ยวครับพี่น้องครับจักตัวได้เป็นตัวได้ครับเดี๋ยวนี้ครับ โอ้นะผมใส่เจ้าคำแสนเลยพุ่นครับพุ่นไกลๆพุ่นครับ นก นกเขามาแล้วพี่น้องครับนกมาแล้วนกเขามาแล้ว
พูดแล้วบ่กัน
นกก็เสริมนก
ข้าวโพด
นกกำลังสีเขาแล้วพี่น้องครับ ได้ยินเสียงคู่แล้วครับ พี่ว่าแม่นรักเขาแล้วบ่
อือฮึ บอกแล้ว
ครับพี่น้องครับนกเขานกประเสริมแล้วครับ โอ้ออกไปแล้วครับพี่น้อง ออกไปแล้วครับออกไปแล้ว ออกไปแล้วครับ แล้วเป็นเจ้าคำแสนนะครับพี่น้องเนาะเจ้าคำแสนนกกับเขาไปใกล้แล้วครับ เจ้าคำแสนคู่ครับ
แสนกู้แล้ว
เอาเป็นนี่ครับเราเราติดเราติดตามนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าตนสีรายงานอีกครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ห้าโมงแรงครับ ผลสรุปแล้วก็
แห้วแห้ว
แห้วครับพี่น้อง นกผมนี่โอ้ย เสียดายครับพี่น้อง
เขียวเขียว
เต้น มันได้รุ่นอยู่ครับ เต้นเขาทั้งหน้า เขาทั้งขางครับสงสัยนกสิหูพะเนียดครับพี่น้อง
เหนียว
รุ่นว่ามันสิตายครับพี่น้องเจ้าคำแสนโอ้ผลสรุปกับบ่ได้ซ้ำครับ มาเสียถิ่มเวลาซื้อน้ำพี่น้องมื้อนี้ค่ำแล้วครับ ครับ แต่เป็นตกดินแล้วครับ หาโมงแรงครับ บ่เสริมกับเป็นไดพ่อมื้อนี้
โอ้ยแห้วแห้วคือกัน
<laughs>
เหนียวเหนียวเจอสายเหนียว
เจอสายเหนียว
เออเหนียวครับ
นกป่านี่สุดยอดครับพี่น้องครับปลาสามกุก
เหนียวครับเหนียวครับ
ผมมาเมื่อเช้านี่แหละครับเหนียวว่าซั่นครับ ผมกับพ่อได้ลุ้นอยู่ครับของพ่อเสริมกับพ่อได้ลุ้นเหมือนกันครับ ตั้งแต่ตั้งแต่
นาทีแรก
ตั้งแต่นาทีแรกครับ ได้ลุ้นอยู่ครับของผมกับบางคำบาง ในได้นะครับกับพ่อได้ลุ้นอยู่ครับ เต้นเขาสองสามเทื่อครับพี่น้อง มันมีผลยังครับนกหูพะเนียดครับพี่น้อง เรียกว่าคำแล้วครับมื้อนี้บ้านต้นกับขอลาพี่น้อง ไปก่อนเด้อครับ อย่าลืมกดติดตาม ให้บ้านต้นน้ำเด้อครับกับทั้ง พะเนียดก็ดีครับสั่งเขามาเรื่อยๆก็ได้ครับพี่น้องพะเนียดบ้านต้นก็รับคือเขาครับ ถึงสิบ่มีคลิปลงก็ ก็มีคลิปลงก็สั่งพะเนียดตามผ่านผมได้ครับ ใครสนใจในก็โทรเข้ามาถามเลยครับเดี๋ยวบ่าวต้นจะเตรียมเบอร์ไว้ครับ ในคลิปนี้แหละครับ สำหรับมื้อนี้ว่าต้นนกเขาใหญ่บรรลุกับพ่อเสริมกับนกต่อทั้งสองต่อ ไล่พี่น้องไปก่อนนะครับจะไม่ได้พาไปเอาลงหรอกครับ เอาฝ่ามันคำลงเลยแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ว่าต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงกับพ่อเสริมขอจบไปสำหรับนี้ก็ได้ครับ พอไม่มาครับสวัสดีครับ